ในที่สุดในที่สุดมันก็มาคลิปที่แล้วอ่ะผมผมแกะกล่อง Horizon Forbidden West ไปพอแบบถ่ายจบปุ๊บกำลังจัดฉากระหว่างที่แบบว่าจะถ่ายซีนแบบเท่ๆเฟดเด็กก็โทรมาพอดีแล้วอ๋อสินค้ามาส่งแล้วครับก็นี่เลยนี่เลย Elden Ring เกมที่จะทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในแดนภาษาไทยมันชื่ออะไรนะเออนั่นแหละเกมนี้เป็นเกมที่ผมรอคอยมานานมากคือเพิ่งมาส่งสดๆเมื่อกี้เลยอะทีแรกจริงๆแพ็คนี้มันก็มีในประเทศไทยด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าทีแรกเขาบอกว่าจะไม่มีภาษาไทยแล้วผมมารู้สึกว่าเออซับไทยในเกมอะมันแปลดีเกมหลังๆอะเพราะเป็นซับไทยหรือบรรยายไทยเนี่ยมันแปลภาษาค่อนข้างดีผมก็เลยรู้สึกอยากเสพซับไทยที่เป็นภาษาไทยแต่ว่าพวกไอเทมหรือว่าระบบเกมผมชอบเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าปรากฏว่า Bandai Namco ประกาศเกมที่ขายในประเทศไทยหรือโซนสามโซนเอเชียทั้งหมดเนี่ยจะมีแต่ภาษาไทยจีนนะอ้าวภาษาอังกฤษไม่มีก็งงๆเหมือนกันนะก็เอาเป็นว่ามันงงแล้วกันไม่เป็นไรครับเราจะมา unbox กันเลยตื่นเต้นมากลืมเปิดช่องเลยเนี่ยตื่นเต้นเกินสวัสดีครับผม Zombie Sensei ครับผมวันนี้จะมา unbox Elden Ring Collector Edition ช่วงรีวิวทำไมใครขอมา unbox กัน ผมส่งมาจากสิงคโปร์นะเกมมันขายวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ผมก็ตัดสินใจที่ว่าผมจะซื้ออันนี้เพราะคิดว่ามันน่าจะอย่างน้อยมันก็น่าจะว้าว อย่างน้อยมันก็น่าจะมาถึงแบบสักยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างงี้ปรากฏว่ามันมาถึงวันที่หนึ่งครับถัดจากวันวันที่เขาเล่นกันไปห้าวันหกวันโอ้ มันสวยมากเลยทุกคนแค่กล่องก็สวยแล้วดู จ๊ะเอ๋ Elden Ring ว้าว กล่องสวยจัด PlayStation ไฟว์ ตรงปกโอเคโว้ยโว้ยโว้ยมันมันรูดได้เลยเหรอฮึบอ่ะส่งโดย Bandai Namco มาไกลจากสิงคโปร์เลยนะอันเนี้ยในส่วนที่เราจะได้สำหรับตัวนี้อ่าเป็นเป็นภาษาไทยเลยนะจงลุกขึ้นเถิดผู้มัวหมองเอ๋ยเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นผู้มัวหมองผมยังไม่ได้รู้เนื้อเรื่องอะไรมากมายเพราะว่าผมแบบอยากจะมา hype ทีเดียววันที่ขายเลยก็เดี๋ยวเราจะมา unbox กันอย่างรวดเร็วเพราะผมอยากเล่นมากเลยตอนนี้สินค้าที่เราจะได้ในนี้นะครับแน่นอนว่าจะมีเกมเกม Elden Ring เวอร์ชัน PlayStation ไฟว์ มี figure หนึ่งตัวมี artbook มีกล่องเหล็กแล้วก็มีกล่องของ figure นะครับแล้วเราจะมาดูข้างในกันรูดไปหนึ่ง สองสาม ในกล่องก็มีกล่องเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแบบ Souls-like จะเป็นเกมที่มีความยากและมีความท้าทายแต่มันก็มีความแฟร์กับผู้เล่นเหมือนกันคือมันไม่ได้ยากแบบยากชิบหายขนาดนั้นมันยากแต่มันก็มีความสมเหตุสมผลของมันอยู่ จะแกะยังไงให้มันสวยงาม อ่ะแกะได้แล้วโอเคในกล่องก็มีกล่องตีลังกาก่อนนะ โอ้ยโอ้ยมันหกมันหกมันหกอ๋อมันมีกล่องกล่องเล็กอยู่ข้างบนก่อนข้างในน่าจะมี figure เราพักไว้ตรงนี้ก่อนมีความเป็นแบบ กระดาษนุ่มๆอ่ะคือผมไม่รู้ว่ามันนุ่มเพราะมันชื้น <laughs> เป็นแมสเหล็กด้วยนะ เกมนี้มันจะมีทั้งหมดสาม สี่แพ็คมั้งถ้าจำไม่ผิดจะมี standard แผ่นอย่างเดียวแล้วก็แผ่นกล่องเหล็กก็คือ Deluxe Edition นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Collector Edition ก็จะมี Collector Edition ที่แถมหน้ากากด้วยอันนี้ก็จะมาดูข้างในกันเลยโอ้นี่จะเป็นน่าจะเป็น Art Book เออเดี๋ยวนะมันมีโค้ดโค้ดอะไรมาด้วยเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นเพลงประกอบเกมนะครับเป็นพวก โอ เอส ที นะครับอย่าบอกนะว่าไอช่องเนี้ย มันใส่ไอ้นี่มาเหรอใส่กระดาษเล็กๆนี่มาไม่ต้องใส่มาแบบนี้ก็ได้ไหมข้อมูล art book แล้วก็ฉากต่างๆผมชอบดูฉากของ Dark Soul มากเลยนะอย่าง Dark Soul หรือ Bloodborne เนี่ยรู้สึกว่าสถาปัตยกรรมเขาสวยมากโอ้ เริ่มชอบสะสมพวก art book อะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกดีอะเวลาเราได้เห็นฉากต่างๆดีไซน์ตัวละครอะไรผมจะไม่ดูรายละเอียดเพราะว่านอกจากมันจะเป็นการ spoil ตัวเองแล้วมันก็ยังเป็นการที่เออ spoil ผู้เล่นด้วยนะครับแล้วก็ เกม Elden Ring อุ้ยกล่องเหล็กสวยอยู่นะมาแบบเรียบๆเรียบๆเงาๆข้างในก็จะข้างในก็จะไม่มีอะไรนะครับโล่งๆไว้สะสมสวยๆเลยเฮ้ยแต่กล่องสวยมากผมชอบกล่องเรียบๆแบบเนี้ยแล้วก็แผ่นเกมนี่ด้านหลังก็เป็นภาษาไทยเลย ด้านหน้าก็เป็น Elden Ring ไม่มีอะไรแล้วจริงๆเลย นี่หรือยันข้างในเลยนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราแกะอันนี้หน่อยละกันในแผ่นเกมเนี่ยเขาจะให้โค้ดอะไรมาไหมที่พิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อล่วงหน้าจะได้ตำราการผจญภัยรูปแบบดิจิตัลไอเทมท่าทางพิเศษก็ไม่ได้มีประโยชน์ทำให้เราเล่นเก่งขึ้นเท่าไหร่นะไฮไลท์ของคลิปนี้ก็น่าจะเป็น figure แหละนี่ สุดยอดเฮ้ยกล่องหุ้ยโคตรสวยโอเคจะลองเปิดพร้อมดูกันเอ้ยเปิดดูพร้อมกันพร้อมนะครับทุกคน three two one ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Elden Ring เชี่ยสวยโอ้โหขออนุญาตเฮ้ยเป็นฐานวางเลยอ่ะ โอ้โห เท่มากแล้วอันนี้เสียบตรงไหนอ่ะแต่คำถามคือเขาถือดาบยังไงก่อนเสียบเข้าไปอย่างนี้เหรอโอ้โห มัน เท่โคตรได้มาในราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับจากราคาสิงคโปร์นะจากเว็บ Bandai Namco แล้วก็โดนค่าส่งไปอีก สองพัน ก็ตก เจ็ดพัน กว่าบาท detail แบบว่าเป็นผ้าคลุมนะครับแล้วก็มีแบบเป็นฐานเหมือนเป็นซากอาวุธที่แบบเคยเกิดสงคราม Elden Ring การแย่งชิงแหวนเฮ้ยดูดีมากๆแบบมากๆเลยอ่ะนี่แล้วถ้าเราใส่ฐานด้วยนะมันจะยิ่งเป็นความอลังการขั้นสุดผมเจอตำหนิของผมอ่ะมันเป็นรอยอ่ะกล่องผมมันเป็นแผลอ่ะผมมันไม่ได้เป็นเพราะว่าผมแกะแรงนะเนี่ยตอนมันปิดมันไปโดนอันเนี้ยตอนมันน่าจะเป็นตอนที่เขาแพ็คมาเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้ซื้อไว้ขายต่ออยู่แล้วนี่พอเราวางเข้าฉากฐานก็จะเท่อย่างนี้นะครับโคตรเท่ ก็สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าแบบเป็นก้าวกระโดดของซีรีส์ Souls นะครับที่แบบว่าเปลี่ยนจากแนวกึ่งกึ่ง Open World กลายเป็น Open World เต็มรูปแบบเลยว่าแบบเราจะไปที่ไหนก็ได้ยังไงก็ได้ แล้วก็มีม้าขี่ด้วยนะ ใครแบบสนใจอยากเล่น Elden Ring ก็จะมีทั้งเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็ PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ แล้วก็ Xbox ด้วยนะครับ มันเป็นเกมที่ท้าทายแหละแล้วก็ยากแหละแต่ว่าเวลาที่ผมเล่นนะผมจะรู้สึกดีมากๆที่แบบเวลาผมชนะ ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรหรือ unbox อะไรอีก แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมา unbox คิเมสึโนะยาบะตรงนี้กัน จะไปเล่น Elden Ring แล้ว ผมรอมานานแล้ว แล้วเจอกัน อีกซ่อเล่น Elden Ring กัน เฮ้อ อืม อ่า วางตรงไหนดีอะ